นะครับพาไปดูเขาบอกยุคนี้เนี่ยนะ หลวงพ่อเขาต้องช่วยเหลือชาวบ้านเหมือนกัน
ก็ที่พึ่งสุดท้ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ใช่แล้วถ้ามันเป็นเหมือนเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรด้วยต่างๆเนี่ยนะฮะมันก็จะช่วยให้ชาวบ้านมีกำลังใจขึ้น
ดี
เขาเอาสตอเนี่ยนะฮะหลวงพ่อเนี่ยเอาสตอที่เอาไปผัดกะปิผัดอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ สตอนี่นะ
สตอเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าไปแจกกับชาวบ้านผ่านพิธีปลุกเสกด้วย
อุ้ย
สตอปลุกเสก ไม่ได้กินกันโควิดนะแต่ว่าคืออย่างน้อยเนี่ยนะฮะให้คนที่เจอกับโควิดในยุคนี้เนี่ยนะครับมีอาหารการกินปลุกเสกแล้ว
เออ อ๋อ
<laughs> กินขับไล่โควิดอย่างน้อยมันเป็นขวัญกำลังใจ
อืม
แล้วคอยเตือนให้คนเนี่ยนะตระหนักถึงพวกโควิดต่างๆด้วยหลวงพ่อก็ใช้วิธีนี้เลยบางทีชาวบ้านอาจจะลืมอาจจะละเลยไงไม่ค่อยสวมหน้ากากไม่ค่อยล้างมือหลวงพ่อก็ใช้วิธีนี้ติดป้ายไว้เลยสตอปลุกเสกแล้วกินแล้วขับไล่โควิด
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่ากินแล้วจะไม่ติด
ไม่ใส่หน้ากากนะ
นะหลวงพ่อบอกว่าให้มันเป็นเหมือนกุศโลบายนะครับ
ค่ะ
ที่จังหวัดตรังนะครับที่อำเภอสิเกานะครับพระครูปัญญาวชราภรณ์นะครับเจ้าอาวาสวัดนาเมืองเนี่ยนะฮะเอาสตอ เนี่ยนะฮะไปแจกแค่ชาวบ้านหลวงพ่อบอกในปลุกเสกมาแล้วนะโยม เอาไปเก็บไว้ทานกันในยุคโควิดรู้ว่าหากินกันลำบากในช่วงนี้ปลุกเสกมาแล้วจะได้มีกำลังใจกันด้วยเป็นสิริมงคลด้วยนะฮะช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่ายของญาติโยมด้วยนะครับ นี่แหละเขาบอกว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ยผุดไอเดียขึ้นมาเนี่ยนะฮะสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่คนในพื้นที่นะครับ
อืม
ลองฟังกันดูนะครับ
คือเริ่มต้นมาก็เห็นว่าตอนนี้ชาวบ้าน อยู่ในช่วงของ จิตใจก็เครียดกันอยู่ก็เลยหลวงพ่อมาให้กำลังใจ แล้วก็ปาของมากวาด สตอนี้ เป็นสตอของทางปากใต้ แล้วสตอนี้เป็นหลวงพ่อเสกมาแล้ว กินสตอแล้ว ก็เป็นนั้นว่ากับไล่โควิดไปหมดเลย ทุกคนที่ได้รับกันไปทุกคนและที่ยังไม่ได้รับก็ได้ให้ศีลให้พรไปจนทั่วทุกคนทุกคนขอให้หมดจากโควิด -19 เป็นเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ
ตัวนี้แกปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วแกบอกว่าไอ้มาแจกกันคนละ กัน
แจกกันคนละขวักกันแล้วมาฝาก
คนละฝากคนละ
ให้ประชาชนมีกำลังใจ
ฝากไอ้พ้นจากโควิดเลย
ค่ะ
จะบอกว่าจะมากินแต่ตอนนี้แล้ว ไม่เป็นแล้วโควิด
<laughs> ก็ดี
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะไม่ได้ถึงขนาดกินแล้วไม่เป็น
ค่ะ ก็เป็นขวัญกำลังใจถ้าย้อน
นะฮะ